ใครเอาเมียในกล่องไหมคะเมียในกล่อง น้องสามสีกับน้องเปอร์ เงี้ยวอะไรอ่ะ กระโดดออกมาแล้ว น้องเปอร์ อืม สองพี่น้องอยู่ตรงนี้ เนนนออยู่ตรงนู้นไม่ยอมลงเลย ขึ้นไปได้แต่ลงมาไม่ได้ เนี่ย หนึ่งหนอ และนี่ก็อีกหนึ่งหนอครับ ไปนู่นแหละไปเล่นต้นไม้ละ อืมหนูว่าไงอ่ะ จากเล่น เล่นกับคุณแม่หน่อยเล่นกับคุณแม่หน่อยอืม อืม อืม หนึ่งแม่ไม่กลัวนะครับสาม สามสี่เบอร์สอง สามสี่พี่น้อง อืม